โอ้ ได้เล่นแล้ว GTA V อีก1 นาที แล้วดูอินเทอร์เน็ตของผมสิฮะ ยังโคตรช้า 58 วิ ทำไงดี50 วิ โอ้เป็น50 วิที่ยาวนานมาก โอ้จะได้เล่นแล้ว GTA V GTA V นะครับ ก็ ใครที่มันกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ฝาก Steam ผมด้วยนะครับ นี่ฮะ Steam อันนี้นะครับ เป็นชื่อว่าเดมอน370นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่มันจะเป็นตรงนี้นะฮะ370รหัสที่ไหนก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายรหัสนะฮะ เนี่ยเกมที่ผมเล่นนะฮะ นี่ Team Fortress Achievement เกือบเต็มละ Gmod ฮะ Left 4 Dead นะฮะ มีประมาณนี้แล้ว แล้วก็ Grand Theft Auto นะฮะ ฮะ สามารถ add เพื่อนผมมาได้นะครับ GTA นี่ครับ สามารถซื้อเกมได้กับพี่ไข่โอ้ เสร็จแล้ว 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 กดเล่น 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 โอ้ มันมาแล้ว กูตืบเลย เกมนี้อีกครั้งนะฮะ เป็นเกม GTA V นะฮะ ก็ รู้สึกว่าได้ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ จะตัดรวมคลิปด้วยกันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ วันนี้นะฮะ มันวันเดียวกันเลยทุกคน <laughs> เวลาก็ใกล้ๆกันนี่ นะฮะ แล้วก็จะมาสอนวิธีแก้แหลกสำหรับคนการ์ดจอ ไม่เกิน1กิกนะฮะ หรือ1กิกนะฮะ เช่นคอมผมนะฮะ เป็นการ์ดจอที่ โคตรกากอะฮะ <laughs> อันนะฮะ ก็จะมาสอนวิธีการแก้แหลกนะฮะ โอเคฮะ ให้ทุกคนนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นี้มาครับ เป็นไฟล์สำหรับ มันเป็น mod นะฮะ mod แก้แหลกจะไม่มีผลในตัวเกมนะฮะ นี่ฮะ ลิงก์เดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปนะฮะ กดดาวน์โหลดขึ้นมาฮะ นี่ผมมีแล้ว นี่ฮะ เปิดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ แตกไฟล์นะฮะ ผมจะแตกไฟล์ก็จับลากมา จับไปเลยครับ มันไม่เป็นไรครับ จับลากมาใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ จะมีอยู่โฟลเดอร์หนึ่งนะฮะ ให้เรา เปิดโฟลเดอร์นี้ค้างไว้ก่อนนะฮะ เข้าไปที่ ที่เก็บเกมของเรานะฮะ เข้าไปเลยฮะ นี่ฮะที่เก็บเกมของเรานะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้คุณนะฮะจับไฟล์ที่มีนะฮะนี่ฮะอ่านออกไหมฮะ command line นะฮะ command line ครับ copy ฮะ แล้วก็เข้าไปในตัวเกมฮะ แล้วก็ไปที่อีกที่หนึ่งนะฮะ document นะฮะRockstar Game GTA V นี่ฮะ มันจะเจอตรงนี้ครับ setting นะฮะเป็นไฟล์ไอ้นี่นะฮะ ให้เรา copy setting ที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ setting ก่อนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นสำรอง สำรองไว้นะครับ backup ไว้ครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะฮะ แล้วก็เอานี่ฮะ จากตรงในโฟลเดอร์ mod ของเรานะฮะ จับลากมาครับ แล้วก็ replace the file in อันนี้เลยนะฮะสำหรับ Windows 8.1 Windows อื่นก็กดบนสุดเลยฮะ กดไปฮะ มาแล้วฮะ แล้วก็ ลองเข้าเกมดูฮะ ว่ามันจะ lag ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้า benchmark เลยนะครับ เมื่อกี้ประมาณ 20 เฟรมใช่ไหมฮะ ที่ผม เปิดให้ดูนะครับ ประมาณ 20 frame rate นะฮะ ซึ่ง เราจะมาดูผลทดสอบได้นะฮะ 20 frame rate นะฮะ แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเรามันเข้าเกมก่อนนะฮะ อาจจะช้านะฮะเพราะว่าถ่ายไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้มัน สำหรับใครที่เล่นแล้วลงไม่ได้นะฮะ ก็ อันนั้นเลยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรฮะ ไปลง Windows ใหม่ครับ เนี่ยฮะ มันไม่มีผลต่อตัวเกมนะฮะ เนี่ยของผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ลงมาครับสำหรับคนที่ error นะฮะ รู้สึกว่าผมตั้งกระทู้ในพันทิปอยู่นะฮะ ซึ่งมันเล่นไม่ได้ครับ วิธีแก้ดีๆที่สุดนะฮะลง Windows ใหม่ครับ โหลดใหม่ดีกว่าครับ ไม่ใช่โหลดใหม่ฮะ ลง Windows ใหม่โอ้โหแก้ lag จริงฮะโอเคฮะ เราไป setting ฮะ ไปดูกราฟิกก่อนนะฮะ นี่ฮะ จาก 900 ครับ ปรับสุดได้เลย X11 ด้วยฮะ แต่หน้าจอมัน ความละเอียดนิดเดียวนะฮะช่างมันนะฮะ โอเคครับ ลอง benchmark ก่อนนะฮะ รอแป๊บนึง เสียงดังชิบหายเลยนะ กลัวคนดูเบื่อนะฮะ โอ้ย กูกดดัน จะไปถ่ายคลิป multiplayer ไม่เล่นแล้วเนื้อลงเนื้อเรื่อง ระดับนี้แล้ว เล่นเถื่อนจะจบแล้วนะฮะ <laughs> คืออันไม่ถ่ายต่อมันแหลกฮะ นี่ฮะ จากตรงนี้จำได้ประมาณ 18 นะฮะ มันขึ้นมาเยอะกว่าเดิมฮะ ประมาณ นั่นไงลงแล้ว อ่ะฮะ แต่มันแก้แหลกได้จริงๆนะฮะ ถ้าไม่เชื่อสามารถมาตบผมได้เลยนะฮะ ไม่คือมันแก้แหลกจริงๆนะเว้ย แต่คือผมถ่ายไปด้วยไง เฟรมก็เลยอาจจะดูน้อยๆนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ